เรื่อง ไป ไปตัดผมสั้นครั้งแรก กันจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ปิ้ว ลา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 อุ๊ยร้านตัดผมใหม่นี่นะอุ๊ยน่า น่าน่าจะตัดสวยแน่เลยผมเราก็ยาวมากและดูสิยาวมาก ไปตัดผม กันดีกว่าไปเลยไปเลยไปเตรียมจักรยานเลย ได้แล้วไปเลย let's go ปั่นไปปั่นไป มันอยู่แถวไหนนะ อ๋ออยู่แถวนี้ไง ไปไปไป let's go let's go อยู่ไหนนะอ๋อนี่ไง สวัสดีค่ะ สวัสดี จ้ะมาทำอะไรจ๊ะมาตัดผมค่ะให้มันสั้นๆน่ะค่ะ พอดีผมยาวมันร้อน มาตัดผมค่ะให้ผมสั้นๆเลยนะคะ โอเคครับโอเคค่ะ เชิญนอนเลยค่ะ นอนรอเล่นโทรศัพท์รอตึงๆ อือหือ เสร็จละ เสร็จแล้วค่ะไปนั่งที่ลู ตัดเลยนะคะค่ะ ปิ้วตัดเสร็จ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวติดกิฟให้ด้วยนะคะเกมคือของแถมนะคะถ้าไม่ชอบอะไรตรงไหนมาย้อมมาทำแบบผมเดิมได้นะคะ ออกค่ะอุ๊ยสวยมากเลยกี่บาทคะ ทั้งหมด มันร้อยหนึ่งแต่ลดให้เหลือ เจ็ดสิบบาทนะคะอ๋อค่ะ สแกนแล้วค่ะเขายังคะเข้าแล้วค่ะขอบคุณค่ะโอกาสได้ใช่ไหมนะคะค่ะ กลับบ้านดีกว่าอุ๊ย หัวถูกละ งั้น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  เสร็จแล้วไปดูแลผมกันเย้ ผมสั้นต้องดูแลยังไงเนี่ยน่าจะดูแลปกติแหละ What ทำไมคนชอบมากวนจัง สั่ง ผมไม่สนใจ ผมไม่แคร์ ฮูฮิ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 ทำไมมอมีเฮาไม่มีมาหมู นี่แบบเขารัดจุกให้สวยเลิศมากอะ่ะ ผมไม่อยากเอาออกเลยอะขี้เกียจ อะไรอะ มาไม่มีมามี ฮามีมีมาหมู มาอาบน้ำเสร็จปิ้ง ผมอาบนะ ผมผมสระหัวนะ ไม่ใช่ไม่ได้สระนะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟ ผมสั้นมันมีข้อดีนะจ๊ะ แห้งไวเร็ว สปีด อืมลามาลาลาหามามาอุ๊ย ตายแล้วตีสองตีสองฉันยังไม่นอน มานอนจ้ะมานอน หาจะมีมูมี โอ้ยสาวแล้วเหรอเนี่ย เปิดไฟ เปิดไฟ Let's go let's go to the mommy หาจะไม่ได้ กินอะไรดีนะ ดูซิมีอะไรกินบ้าง กินแซนด์วิชละกัน นี่ ได้ละ งังงังงัง มีมีโมมี เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมาบ๊ายบาย